แน่ๆไอ้เบก
แคปแคป
วันนี้ก็เป็นเลิกงานยามดีเลยเพราะว่า Genshin อัพ patch หนึ่งจุดห้า แล้วเว้ย
ว้าว
ว้าวกิจกรรมมากมายไก่กองที่ไม่เล่นไม่เป็นสักอย่างเลย
โอ้พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันมันจะตื่นเต้นมากไปแล้ว
อ่าโอเคครับก็อัพ patch หนึ่งจุดห้า แล้วนะพี่เนาะ
ย่า
ใช่ก็ก็เข้ามานิดหน่อยอะ
ก็ก็เข้ามาหลายอย่างอยู่นะ
ใช่ก็มีระบบหลายอย่างเลยเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็ขอมาฝาก artifact ก่อนแล้วกันเนาะ
เรียน artifact เซตใหม่มากเลยอะ
ใช่อยากใส่ให้จงลี่กูอยากเล่นจงลี่สักแสนหนึ่งมันจะเป็นไปได้ปกบิ๊ก
เชี่ยจงลี่ ulti หนึ่งแสนเลยเหรอวะ
ไม่เลือดเลือดเลือด
เอาเลือดอ่ะนึกว่า ulti แสนหนึ่ง
โอเคงั้นเราก็ไปแถวนี้เปิดซิงเปิดซิง
ไปเลยคืออยากให้มอนในด่านนี้มันยากๆหน่อยนะเพราะว่าเราตีมอนง่ายมาหลายมาทุกด่านเลยเนาะก็อยากให้มันยากๆหน่อย
ใช่ เอ้ยเขาแนะนำไปธาตุหินนะเอ้ยธาตุหิน
ธาตุหินนะงั้นผมต้องเอาตัวนี้เลยธาตุหิน
ผมต้องตัวนี้เลย เอ้ย เฮ้ยมึง
โอเคไปเฮ้ยกดไม่ได้
เอ้ยซ้ำอ่ะซ้ำกับกูอ่ะ
เฮ้ยกดไม่ได้เฮ้ยกดกดไม่ได้ครับผมกดไม่ได้ครับ
กูต้องเปลี่ยนให้มึงใช่ไหมเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยอเบโดกูซีสอง
อันอันนี้ไหม
เออเนี่ยการจัดทีมที่ถูกต้องนะเขาจะมีธาตุแนะนำอยู่เนี่ยแล้วก็เอาธาตุที่ไปแนะนำมาให้หมดเลย
เชียอันนี้ก็ถือว่าลงครั้งแรกเราไม่รู้เลยนะว่ามีมอดอะไรบ้างเนาะ
อ่าเมื่อศัตรูถูกโจมตีใส่ตัวละครที่อยู่ภายใต้การป้องกันของโล่จะทำการสะท้อนกลับ ปล่อยขึ้นกระแทก เออเออเออ
ก็คือว่าถ้าเราใส่โล่มันจะสะท้อนเราใช่ไหมเอ้ยเราจะสะท้อนมันกลับไปใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
แบบฟูลเคาน์ตะอะไรแบบ
ใช่บอสเป็นเมโลดับฝือเลยอะ
ว่า อุ้ยพร้อมยังอ่ะพร้อมยัง
เมโลดับอ่ะพอแล้วครับผม
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วก็กดสิ อูตาย เอ้ยเดี๋ยวมันแนะนำตัวตัวดินจริงเหรอบอสนี่มันไม่ใช่กันธาตุดินเหรอวะ
เออ เอาเอามาปลดโล่ไหม
ว้าวว้าวว้าว โอ้ยบอสโนเอลกูฟาดแรงมาก
โอ้
ฟาดทีละหกพันเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเซนเตอร์กิวอาเบโด
<laughs> เฮ้ยไม่เสานี่กวงกูแตกง่ายยังอ่ะ
โอ้ยเด็กกูเวลเท่าไหร่เอง
ยี่สิบ อือ
โอ้ยบอสตีทีแค่นั้นไม่ต้องตีก็ได้มั้ง
<laughs>
เอือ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 
เออเออเออ
ไปขอยากๆเดี๋ยวดิ
นี่ไงยากแล้วเปล่าเอ้ยไม่ได้ตายวะเร็วๆดิ
เออแป๊บนึงโนเอลกูฟาดอยู่เอือยา โอเคแค่นี้อ่ะ
แค่แค่เนี้ย <laughs> เอ้ยหรือว่าที่มันแบบง่ายอย่างงี้เพราะว่าเราเอาตัวถูกธาตุมาเปล่าบอกเอาธาตุดินเราเลยเอาธาตุดินมามันก็ต้องง่ายเป็นธรรมดาถูกปะ
อ๋อเอออาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่แต่เดี๋ยวเรามาดู artifact กันเลยเปิดรอบแรกขอสักห้าอันได้ไหม
ห้าเลยวะ
ห้าอันเลย ชืบอุ้ยสามอันสามอัน
โอ้ยกูได้มาสี่อันเลยวะ
สิบสี่อันเนี่ยอันนี้นับสีม่วงได้ปะเนี่ย
นับเด็กกูนับทุกอันเลยทำไม
เอาสีทองอย่างเดียวดิอัตราคลีอัตราคลี
ว้าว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 
ก็ใช้ได้เนี่ยอีกทีสิ เอ้ยเราควรจะเปลี่ยนเป็นตัวแบบที่มันเป็นคนละธาตุไหมรู้สึก
เออวะไม่ทันแล้ววะเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้
อ่า
เอ้ยนะคุณบอสผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ของสองชิ้นเนี้ยเอ้ยเซตเซตใหม่กับ Bloodstained มันเขียนอธิบายกันคนละแบบอะใช่ไหม
อ่ะลองดูดูดูเอาให้ชัวร์ให้ชัวร์
เอ่ออันนี้บอกว่าถ้าเซตใหม่นะเขียนว่าสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้บอส
อืม
ถ้าเป็น Bloodstained เขียนว่าสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้บอสที่จะเหมือนกัน
<laughs> ไม่มีความต่างเลย <laughs> ต่างกันตรงไหนวะ
อะไรติ๊กติ๊กกูจะใส่ เฮ้ยอยู่ใช้ดิกวงดิ
ทำไมอ่ะ
โอ้ตีขนาดนั้นมึงตีเป็นวันเลยนะ
อืม
เฮ้ยจงลี่คุณที่ตีหนึ่งหรือเปล่าคุณบอสตู้เข้านี่ใช่ไหม
อ๋อไม่หนึ่งครับเออพูดถึงนี่ตอนนี้จงลี่ก็ตู้เข้าเนาะก็อันนี้ก็ตั้งแต่รอบเข้ารอบแรกนะผมมีเนี่ย
เอา อ่าใช่ อ๋ออันนี้คือไม่ได้เปิดตอนรอบนี้มีมานานแล้ว
ใช่ไม่ได้เปิดมีนานแล้ว
เอาแล้วไม่คิดจะเอาซีหนึ่งหน่อยแบบว่าเป็น double เสาอะว่า
โอ้ double เสาเลยเหรอเป็น double door อะไรอย่างงี้ป่ะ
double door ที่เป็น ที่ที่เป็นนักดาบป่ะ
จอมเวทอ่ะ เออดับดาบพ่อ <laughs> มันฟันดาบด้วยเหรอ double door ดูมาเจ็ดภาคไม่รู้มาก่อนเลย
ฮึจ้า
อุ้ย นี่ใครคิดจะเปิดจงลี่ก็สามารถดู damage ผมประกอบการตัดสินใจได้นะ ulti ทีละสองหมื่นอ่ะ
นี่ โหโคตรแรงเลยนะเนี่ย
<laughs> แรงป่าวะ
เอ้ยสี่หมื่นสามนี่สี่หมื่นสามที่กี้
เออประมาณสี่หมื่นแต่แต่ผมผมเห็นคนทำเป็นแสนก็มีนะ
แสนเลยเหรอ
อืมแต่ว่าอันนี้คือแบบของบ้านๆยังได้ damage ขนาดขนาดนี้เลยนะถ้าใครอยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะ ซี หนึ่ง ด้วยนะไอ้ ซี ศูนย์ ด้วยยังเล่นได้เลย โอ้ยได้เซตใหม่มาป้องกันป้องกันของพ่อ
แกเอาเปลี่ยนตัวเลยว่าเดี๋ยวเรา full combo เราเลยดีกว่า
ได้เลย
ไว้มอนกระจอกสองตัวนี้มันทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
<laughs> ทำได้ต้องอันนี้ไหมสไปรัลชั้นสิบสองไหมที่ <laughs> ที่มึงไปตายตื่นตายวงเวียนตรงนั้น <laughs> ลงเกือบยี่สิบรอบไม่ผ่าน
ปวดกระบาลที่ผ่านเลยจะไปรอดจะได้สอง
เอ้ยแต่ว่าก็ผ่านแล้วนี่ใช่ไหมคุณ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
จริงๆเล่นมาขนาดนี้คงต้องผ่านตั้งนานแล้วปะกูยังผ่านมาตั้งนานแล้วเนี่ยสไปรัลสิบสอง
จริงอ่ะไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
เออ <laughs> มึงไม่ถามอ่ะ
โทษโทษโทษเอาเกียร์ตัวอะไรไปดีบ้าง
เอาเป็นดีเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องธาตุดินก็ได้ป่ะมันเหมือนเอาไปปลดโล่ไหมเนี่ยเอาเป็น combo มา
นี่ไงเนี่ยเราเนี่ยเนี่ยเออ combo เลย combo เลย
บิ๊กรอบนี้ขอแบบความไวสุดๆเลยนะเบียร์
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เลย
เออแบบความไวความไวเลยนะ
แป๊บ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 ขอโดบยาก่อนถ้าเอาความไปเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าได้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 
ลอยไส้ไหลเลย
โอเคดรอปยาเสร็จแล้วเป็นไง
เรียบร้อย
โอเคไปไปไป อืมอือ ขาเซดา
มันให้มาสามร้อยวินาทีอะวะเราจะตีเสร็จในกี่นาทีวะ
โอ้แป๊บเดียวก็ตายแล้วว่าเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
มืออีกตัว อืมอืมอืม
ไปไหนสัตว์
ตีไม่โดนตีไม่โดน
โอ้กูชาร์จจริงทีละสี่หมื่นสี่หมื่นเลยสี่หมื่นเลยเอ๊ะ
เรียบร้อย แต่เจอ full combo พวกกูเข้าไป
เรียกว่าไม่ได้ขยับเลยอะ
เออกี่วิเมื่อกี้มองไม่ทันแบบประมาณกี่วิวะ
เออสองวิไหม
สองวิเองเหรอโอ้โหตัวละวิเองเหรอ
เออ
แต่ความไวมันคนละเรื่อง <laughs> <laughs> ไปเชื่อมันทำไมไม่ดูเอาธาตุดินตีน่ะชวิงเฮ้ยดอกของอ่าจงลี่เยอะจังเลยแต่ว่าไม่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ <laughs> มันมันได้แต่ออฟอะไรก็ไม่รู้อ่ะอ่ะมีกตี artifact เสร็จแล้วนะพี่กะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เออเหมือนเรียกว่าไปลองตีเฉยๆไหม
ใช่ลองลองตีแบบว่าเป็นแบบกระสอบทรายเพิ่มให้พวกเราอีกแล้วนะ
<laughs> อ่ะแล้วก็ส่วนมันก็จะมีระบบใหม่เข้ามาในตอนนี้ก็เป็นระบบอ่าที่เราคุยไปตอนแผ่นหนึ่งจุดห้าเนาะไอการน้ำชาเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวก็จะมาแบบขอไปสร้างก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าก็คือจะให้ดูบ้านแหละแต่มันไม่มีเฮียอะไรเลย <laughs> มันมีบ้านอยู่หลังเดียวเองอะกู
<laughs> มัน มันใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานใช่ไหมเห็น
ใช่มันสร้างสิบสี่ชั่วโมงอะแต่มันก็มีใช้ของสร้างให้มันเร็วขึ้นนะแต่ว่าก็แบบก็รอเวลาเอาก็ได้มั้ง
ว่า เออไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวรอสร้างเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเข้าไปเยี่ยมชมกันเนาะ
ใช่ ใช่ก็เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จแบบสวยๆเดี๋ยวจะพาไปชมเลยชมให้ทั่วหมู่บ้านเลย
แล้ว แล้วถ้ามันไม่สวยแล้วคุณบอส
มันมันจะไม่สวยได้ไงวะกูสร้างนะเว้ย
โอ้ยเราจะมั่นใจขนาดนั้น
เออสวยแล้วสวยแล้วโอเคแล้วก็ตอนนี้ก็มีตู้จงลี่เข้าเลยเนาะถือว่าบอกสักหน่อยแล้วกันว่าตอนนี้อะไรเข้ามาเลยพี่ครับ
อ่าได้ได้ได้
ก็จะมีนี่ตู้จงลี่เข้าอาวุธใหม่เข้าโอเคแค่นี้นะสำหรับตู้จงลี่แล้วก็มี quest มาสอง quest นะเอ้ยมี quest มามี quest ตำนานของจงลี่มานะใช้กุญแจหนึ่งกุญแจลับแล้วก็มี hangout สองตัวที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้หมดเลยอะก็ส่วนใหญ่ก็ที่คุยไปแล้วนะ
เอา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 
เออประมาณนี้ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรเพิ่มละโอเคก็วันนี้ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะเปิดแบบเปิดซิงหนึ่งจุดห้านะพี่ครับ
ใช่เปอร์ซิงหนึ่งจุดห้าแล้วก็จะมีอีเวนท์ที่ตามมาอีกหลายๆอย่างก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันนะฮะ
ใช่แล้วครับผมก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยครับ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเพื่อให้พวกเราไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับผมมีอะไรอีกไหม
เอ่อ กด subscribe ด้วยนี่เน้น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 เลยเน้นเลย
อ่าเน้นเลย
กด
<laughs> โอเคก็
subscribe ให้พวกเราด้วยนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ